แจ่มใสสายย่อเรื่อง Master of My Own ขอโทษทีฉันไม่ใช่เลขาคุณแล้ว เรื่องนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์มาแล้วนะคะ พระนางเรื่องนี้เนี่ยเป็นเลขากับเจ้านายกันมาก่อน พระเอกก็คือปากแซบสุดอะไรสุด ส่วนนางเอกเนี่ยก็สายสตรอง มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ตามความความฝันของตัวเอง นั่นก็คือการลาออกจากการเป็นเลขาไปเป็นผู้อำนวยการลงทุน ส่วนพระเอกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย ทั้งดูถูกดูแคลนางเอกสารพัด แต่นางเอกเนี่ยก็สู้ชีวิตมาก ทำทุกอย่างเพื่อความฝันของตัวเอง อ่านแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจสุดๆเลยค่ะ นอกจากจะต้องเอาใจช่วยนางเอกแล้วเนี่ย เรื่องราวความรักก็ยังน่าติดตาม สามารถไปอ่านได้ในนิยายเรื่อง Master of My Own ขอโทษทีฉันไม่ใช่เลขาคุณแล้วได้เลยนะคะ